ระเบียบวิธีนิวตันราฟสัน ถ้า f(x) หรืออนุพันธ์ของ x ต่อเนื่องที่ใกล้เคียงกับ r นะคะ ซึ่งเป็นรากของสมการ f(x) เท่ากับ ศูนย์ ก็จะได้คือ gx เท่ากับ x ลบ f(x) ส่วนอนุพันธ์ของ x นั่นเองนะคะ ในวิธีระเบียบวิธีของนิวตันราฟสันนะคะ จะมีการหาอนุพันธ์ขึ้นมาค่ะ ระเบียบวิธีแบ่งครึ่งช่วงนะคะ ก็จะเป็นการหาจุดกึ่งกลางในช่วง เอ บี โดย c เท่ากับ a บวก b ส่วนสองนะคะ แล้วพิจารณาค่ารากนั้นจะอยู่ในช่วงคู่อันดับ เอ ซี หรือคู่อันดับ ซี บี ค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะมาพิมพ์ช่องตารางก่อนนะคะ เราเปิดมาที่ Excel แล้วก็พิมพ์ที่ตารางก็คือ A B F A F B C F C absolute F C แล้วก็อนุพันธ์ของ C นะคะ แล้วก็ช่อง C n บวกหนึ่ง แล้วก็ช่อง F C n บวกหนึ่งนะคะ ต่อมานะคะ เราก็จะใส่ข้อมูลก็คือกำหนดช่วงที่ช่วงที่กำหนดมาให้ก็คือ สอง และ b เท่ากับ สาม นะคะ ค่ะ จะไปหา เอฟ เอ เอฟ เอ เราก็จะแทนในสูตรเลยนะคะ โดยพิมพ์เท่ากับ แล้วก็จิ้มไปที่ เอ สอง นะคะ แล้วก็พิมพ์ยกกำลังสาม ลบ สอง แล้วก็ไปคลิกที่ เอ สอง เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ลบห้านะคะ อ่า แล้วก็ enter มันจะได้เท่ากับลบหนึ่ง ต่อไปนะคะ เราก็คลุม เอฟ เอ นะคะ แล้วก็เติม แล้วก็ลากมาค่ะ มันจะได้เท่ากับ สิบหก นะคะ ต่อไปหาค่า c นะคะ ค่า c นี้เราจะใช้ในการแบ่งครึ่งช่วงนะคะ ก็คือ a บวก b แล้วก็หารสอง อ่า แล้วก็พิมพ์เท่ากับ แล้วก็คลิกไปที่ เอ สอง บวกกับ บี สอง แล้วก็ปิดวงเล็บหารด้วยสองนะคะ แล้วก็ enter เราก็จะได้ สองจุดห้า นะคะ ต่อไปเราก็จะไปหาค่า เอฟ ซี นะคะ เราก็จะพิมพ์เท่ากับ เราคลิกไปที่ ที่มีค่าที่ที่ สองจุดห้า ก็คือ อี สอง นะคะ แล้วก็ยกกำลังสามลบสอง แล้วก็คลิกที่ อี สอง นะคะ ลบห้า อ่า เราก็จะได้ ห้าจุดหกสองห้า นั่นเองนะคะ ต่อไป อันนี้ในช่อง absolute นะคะ แล้วก็พิมพ์ เอ บี เอส แล้วก็คลิกไปที่ ห้าจุดหกสองห้า นั่นเอง เราก็จะได้ค่าเหมือนเดิมนะคะ เพราะเป็นค่าบวกอยู่แล้ว ต่อไปเรามาหาอนุพันธ์ จากอนุพันธ์ที่เราหามาแล้วตั้งแต่แรกนะคะ เราก็จะมา เราก็จะมาหาค่าเหมือนกันนะคะ เท่ากับ สาม คูณกับมีค่า c ของเรานั่นเองนะคะ ก็คือ อี สอง แล้วก็ยกกำลังสองลบกับสอง ก็ได้ค่ามานะคะ สิบหกจุดเจ็ดห้า นะคะ อ่า ต่อไปเราก็มาที่ช่อง ซี เอ็น บวกหนึ่งนะคะ ก็คือเราก็พิมพ์เท่ากับ อี สอง แล้วคลิกไปที่ช่อง C นั่นเองนะคะ แล้วก็จะพิมพ์ไปตามสูตรเลย นี่ไหมคะ มันก็จะได้ สองจุดหนึ่งหกหนึ่ง โดยสูตรของมันก็คือ ซี เอ็น เท่ากับ เอฟ ซี เอ็น หารกับอนุพันธ์ของ ซี เอ็น นะคะ แล้วก็ได้เลย ค่ะ ต่อไปเราก็มาที่ช่อง เอฟ ซี เอ็น บวกหนึ่ง แล้วก็พิมพ์เท่ากับ แล้วก็ช่องของ ซี เอ็น บวกหนึ่ง ยกกำลังสาม ลบกับ สอง คูณกับนี่เหมือนเดิมนะคะ ซี เอ็น บวกหนึ่ง ลบห้า เราก็จะได้ค่าของ เอฟ ซี เอ็น บวกหนึ่ง มานั่นเองค่ะ อ่า เรามาดูที่บรรทัดต่อไปนะคะ ก็คือเราจะมาคลิกตรงที่ช่อง C คอลัมน์ที่เป็นคอลัมน์ C ของเรานะคะ ก็คือต่อจาก สองจุดห้า นั่นเอง เราพิมพ์เท่ากับ แล้วก็เลือกที่ช่อง แล้วก็พิมพ์เท่ากับ แล้วก็คลิกที่ช่อง ซี เอ็น บวกหนึ่งนะคะ เราก็จะได้ค่า C ออกมานะคะ ต่อไปเราก็คลุมตั้งแต่ เอฟ ซี จนถึง เอฟ ซี บวกหนึ่งนะคะ แล้วก็ลากลงมา เติมแล้วก็ลากลงมานะคะ เราก็จะได้ค่ามา แล้วก็เราก็คลุมตั้งแต่ช่อง C ไปจนถึง เอฟ ซี เอ็น บวกหนึ่งนะคะ แล้วก็ลากลงมาจนถึงค่าที่เราต้องการนะคะ อ่า แล้วเราก็จะได้ค่าแล้วว่า ค่าที่ error ที่เรายอมรับก็คือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เราก็จะได้แล้วนะคะ นั่นก็คือ นี่ สองจุดศูนย์เก้าสี่ห้าห้าหนึ่ง นั่นเองค่ะ